ปาดพี่น้อง <laughs> สุดยอดอีหลี <laughs> โอ้ยพี่น้องเนาะค่ะโอ้ยมีแห้งมีแห้งใจอีหลีนะคะ เห็นดอกแบบนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งแน่โอ้ยสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อนเจ้าจังมาผู้งามกระดักกระดอแท้ ตามฮอยเก่าพี่น้องตามฮอยเก่านะคะมื้อนี้ก็อยู่ป่าเก่าคือเก่าพี่น้องนะคะเนาะโอเคเนาะค่ะพี่น้องกันยังมีคือเก่าเนาะค่ะเนาะนะคะ สมเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะเฮ็ดหม่องใดมันมีเชื้อนะคะ เก็บเห็ดเนี่ยให้ตามฮอยนะคะ ตามหม่องเก่าเลยนะคะเฮาก็มาได้หม่องเก่าคือเก่าด้วยค่ะมื้อนี้เดี๋ยวจักหน่อยพี่วีสิมาโชว์เนาะค่ะว่ามื้อนี้เฮาหาใดทอใดนะคะ หลังจากที่ได้เอ่อยินเพื่อนๆมานะคะอ่ามื้อวานนี้ซุมเพิ่นมานี่บ่ได้เลยบ่มีเห็ดเลยนะคะ พี่น้องนะคะเนาะโอเคเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะค่ะเนาะอ่าตามกันไปจะข้าวหนึ่งก่อนเด้อค่ะเด้อบึงไปน้ำกันจะข้าวหนึ่งก่อนนะคะนะเดี๋ยวเสือมาโชว์เด้อค่ะเด้อ ว้ายเห็นอีกแล้ว <laughs> โอ้ยนะพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งนะคะเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วนะคะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่น้องเห็นอีกแล้วนะคะเนาะเดี๋ยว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 โอ้ยสะอ่อนสะอ่อน เบิ่งพี่น้องป้าดเบิ่งแน่นี่ดอกแรกแหกมันของมือนี้เบิ่งแน่พี่น้องอ่าได้สองดอกสองดอกตัวนี้สองดอกนะคะดอกกำลังงามกำลังแสบเลยพี่น้องเบิ่งแน่โอ้ยตาสะอ่อนตาสะอ่อนสะอ่อนตาสะอ่อนเบิ่งแน่เบิ่งแน่พี่น้องโอ้ยน้องเบิ่งแน่เบิ่งแน่ งามงามโอ้ยแหกมา ดอกมิวนี่เด้อพี่น้องนี่ได้อีกแล้วของโปรดดอกโปรดได้ค่ะเนี่ยขนาดนี้กำลังแสบค่ะ หาหมูหาผวกกันนะมีบ่ <laughs> เบิ่งพี่น้องนี่เห็นอยู่ดอกหนึ่งเนาะเห็นอีกแล้วดอกหนึ่งโอ้ยสองดอกสองดอกไอ้ พี่น้อง อันย้อนเขาเจ้าอันบอกว่าอันมาบ่พอเฮ็ดเฮาก็ตื่นเต้นจักนิดหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเฮาก็สิแบบรู้สึกว่ากังวลใจเนาะตายมามื้อนี้สิพ้อบ่ว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องโอเคนะคะนี่นี่นะคะนี่ว้าวดอกกำลังงามเลยพี่น้องนี่ดอกกำลังงามงามอีหลีนะคะนี่ขนาดนี้เนี่ย เป็นขนาดที่เฮาชอบเลยนะคะอ่ะมันแห้งค่ะพี่น้องดินแห้งก็สิเป็นประมาณนี้นะคะแต่ว่าสวยงามคือเก่านะคะเด้อนะคะสวยงามสวยงามนะคะเลิศเลิศคือเก่านะคะดอกขนาดนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องอ่าเดี๋ยวบึงบึงอีกดอกหนึ่งนะคะเห็นอยู่นะคะ <laughs> เบิ่งแน่พี่น้องเพิ่นอยู่ซอกอยู่มุมที่เด้อหาเอาเด้อตาดีจังเห็นเด้อหากินหมานจังพอเพิ่นว่าเนาะค่ะพี่น้อง นี่อีหลีได้โบราณเพิ่นว่ามาอีหลีเด้อค่ะเด้อหากินหมานจึงพออีหลีเนาะค่ะย่างเข้าไปใส่กระสิตำเฮ็ดว่าซ่านเนาะค่ะ <laughs> งามสวยงามอีกแล้วนี่เนาะ นี่ดอกนี่ก็กำลังเป็นสาวซ้ำหน่อยขึ้นกำลังสวยเลยเด้อค่ะเด้อนี่โอเคนะคะขนาดนี้ได้หาดอกกระแจงพอดีนะคะนี่กำลังแสบโอ้ยพุ่นดอกนึงอีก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 ดอกนึงอ่า อ้าวคือสิโชคดีแท้เนาะบัดทีนี้เนาะนะคะโอ้ยเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ <laughs> เพิ่นคือออกเบิ่งเนี่ยพี่น้องนี่เห็นบ่เห็นบ่โอ้ยเนาะกล่องข่อยคือมั่วแท้เนาะพี่น้อง กล่องมันเป็นมาเจออากาศชื้นพี่น้องโอเคค่ะโอเคเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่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 นะคะดอกกำลังงามพี่น้องดอกกำลังงามโอ้ยจะเป็นเพิ่นมาอยู่ค่ะเพิ่นจะเป็นอัน <laughs> มาซ่อนตัวอยู่อันในหลืบคักเนาะค่ะพี่น้องนะคะดอกกำลังแซบค่ะพี่น้องกำลังแซบกำลังแซบเนาะค่ะเนาะ โอเคเนาะค่ะเนาะโอเคนะคะ อ่าเบิ่งเนี่ยจุ่มนี่เขาได้สามดอกนะพี่น้องบอกได้เลยว่าห้าดอกนี่ค่ะ โอ้ยเก่งอิ่มเลยค่ะห้าดอกอีหลีเด้อค่ะขนาดนี้กำลังแซบน้ำเนาะค่ะเนาะกึบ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 เนาะค่ะย่ำย่ำเด้อค่ะเด้อนี่นะ อ่าโอเคเนาะค่ะเนาะอ่ารุ่นกันต่อไปพี่น้องรุ่นกันต่อไปนะคะอ่าหลังจากที่เพิ่นมาบอกว่าบ่ได้เฮ็ดเลยเฮาสิได้พ่อแกงบ่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้เฮาบ่ต้องเอาเต็มตะกร้าเนาะค่ะพี่น้องมาถามเจ้าของว่าสิได้พ่อแกงบ่มื้อนี้เนาะค่ะคนหลายคักค่ะ อีกดอกนึงพี่น้องอีกดอกนึงดอกนึงดอกนึงเบิ่งแน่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  เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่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  <laughs> กำลังงามเลยพี่น้องอุ้ยสะออนสะออนงามอีหลีพี่น้องงามงามเบิ่งในดอกนี่เบิ่งแน่ ขนาดนี้เลยสวยค่ะสวย โอเคนะคะเนาะโอเค อ่า เบิ่งต่อไปนะคะจุ่มนี่โอ้ยนี่ดอกหนึ่งดอกหนึ่งสวย โอ้ยโอ้ยโอ้ยงาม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 ดอกนี้งาม พี่น้องดอกนี้ให้งามดอกนี้ให้งามเบิ่งนี่พี่น้องเห็นบ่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  สวยสวยเบิ่งนี่พี่น้องสวยงามสวยงามเลิศนางเลิศมากนางเลิศมาก สวยอีหลีพี่น้องอุ้ยเบิ่งในตาสะอ่อน เบิ่งเบิ่งข้างในเขาด้วยค่ะน่ากินบ่พี่น้องนี่เนี่ยเบิ่งข้างในเขาห้างเพิงข้างในเขาเนาะพี่น้อง อุ้ยทำเป็นได้ดอกแบบนี้เนาะพี่น้องนี่สุดยอดสุดยอดอีหลีค่ะ โอ้ยเธอคอยเบิ่งพี่น้องตาดีก็จังเห็นเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเขาหาเบิ่งต่อไปมันต้องเคลียร์พี่น้องนี่เห็นบ่มันเฟิร์นต้นเตี้ยไหมพี่น้องนะคะเฟิร์นมันบ่มันบ่เรียบคืออันทุกปีเด้อพี่น้องเด้ออากาศมันเปลี่ยนแปลงไปหลายแต่ละปีเนาะค่ะพี่น้องนะคะถ้าบ่เบิ่งบ่อันนี้อีหลีสิบ่เห็น เบิ่งเนี่ยพี่น้องมันบ่แม่นหาง่ายๆเด้อทุกมื้อนี่ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าฮะอ่ะไปย้ำกันย่างไปน้ำกันต่อไปพี่น้องรุ่นต่อรุ่นต่อรุ่นต่อเนาะค่ะพี่น้องแสดงว่าจุ่มนั้นเขาได้สี่ดอกงามๆเนาะค่ะเนาะ สี่ดอกสวยๆเลิศๆเลยนะคะ อ่า เบิ่งสภาพป่าด้วยพี่น้องเด้อ ผู้ใดกำลังแบบว่าคิดอยากมาม่วน <laughs> กระเบิงเอาเนาะค่ะเนาะว่าเป็นจังใดนะคะ อ่า อันนี้ถือว่าแป่นเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าขึ้นไปข้างเทิงพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยความหกของเขาเนาะค่ะเนาะก็ย่างพากันมาอยู่แต่ว่าม่วนพี่น้องม่วน มาก็ย้อนม่วนย้อนมักเนาะค่ะเนาะนะคะโอเคเนาะค่ะเนาะอ่ะรุ่นรุ่นกันต่อไปเด้อค่ะว่าสิได้แกงใหญ่หรือแกงน้อยมื้อนี้พี่น้องเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วดอกหนึ่งนะคะดอกหนึ่งเห็นแล้วเห็นแล้วนะคะเนาะแต่งแงงอยู่นะคะโดนเจ้าทินค่ะโดนเจ้าทินแซะไปหน่อยนึงเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว นี่พี่น้องโดนเจ้าทินแซะไปเนาะค่ะเนาะ โอเคนะคะเนาะบ่เป็นหยัง <laughs> เจ้าทินเพิ่นตื่นเศร้าค่ะ นะคะ ก็สิอยู่ว่างละแวกเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ หาอ้อมไปอ้อมมาแถวนี่แหละถ้าเห็นดอกหนึ่งก็ได้เนาะค่ะเนาะ อย่างที่หน่อยสองสามดอกตื้มกันได้พ่อแกงนะคะ ให้สมกับขี่รถมาโอ้ยนี่ดอกหนึ่งดอกหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ นี่เห็นบ่พี่น้องนี่เห็นบ่ สวยงามนะคะอีกแล้วนะคะเนาะ สวยงามอีกแล้วสวยงามสวยงาม ดอกกำลังแสบเลยพี่น้องนี่ดอกกำลังแสบนะคะเนาะเบิ่งต่อไปเบิ่งต่อไปรุ่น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 พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งเบิ่ง ป่านหาอยู่เมืองไทยอยู่เมืองไทยก็จังสีเนาะพี่น้องเปิดหาเคลียร์หา อ้าว น้อง <laughs> พ่ออีกแล้วพี่น้องจะเป็นดอกงามพี่น้องเอ้ยจะเป็นดอกงามจะเป็นดอกงามโอ้ยพี่น้องเอ้ยข่อยสะอ่อนสะอ่อนเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยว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  นี่ปลาเนี่ย <laughs> ข้านข้านข้านพี่น้องข้านหาแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่ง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  มันออกแล้วก็ข้านข้านจุ่มหา <laughs> พี่น้องเดี๋ยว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 ดอกงามงามพี่น้องเดี๋ยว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 พี่น้องเบิ่งเด้อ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 พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องโอ้ยกล้องข่อยแม่ เห็นบ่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  อ่ะกล้องโดนความชื้นพี่น้องหนากล้องอาจสิบ่สวยเด้อค่ะมื้อนี้เบิ่งแหน่ป้า พี่น้องเอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้องนะคะอืม เบิ่งแหน่พี่น้องพี่น้อง ขาเขาแม่พี่น้อง มาเบิ่งขาเขาพี่น้องเห็นแต่ทางสวีเดนเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ยเฮ็ดตุปุติปิอยู่พี่น้อง ดอกนี้ผสมบูรณ์บันไดนะคะแต่ว่าโอเคอยู่พี่น้อง เฮ็ดตุปุติปิอยู่พี่น้องเอ้ยพี่น้องพี่น้อง สะอ่อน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 มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งเบิ่งแน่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  สวยสวยงามสวยงามพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเคลียร์หาหมูเนาะค่ะเนาะหาหมูเพิ่น ซองเบิ่งข้างล่างก่อนพี่น้องถ้าบ่เบิ่งดีๆเบิ่งเนาะสภาพปลาเนาะค่ะเนาะถ้าบ่เบิ่งดีๆก็สิบ่นี้เนาะค่ะพี่น้อง นะคะโอ้ยเนาะสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อน อืมตุปูตุปีอยู่เบิ่งเนี่ยพี่น้องโอ้ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย สะอ่อนสะอ่อนสะอ่อน <laughs> ดีใจดีใจ ข้าเจ้าเฮงว่าข้าเจ้ามาเก็บบ่ได้เฮาอันนี้ล่ะเฮาก็ดีใจเนาะพี่น้องเบิ่งเนี่ย โอ้ยพี่น้องเบิ่ง สะอ่อนสะอ่อนสะอ่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ขอเคลียร์ขอเคลียร์หา โอ้ยนี่ดอกหนึ่งดอกหนึ่งมันยังอันนี้อยู่เบิ่งในพี่น้องมันขึ้นรากกับนี่เนาะค่ะเนาะเขาบ่โดนแสงหลายพี่น้องเห็นบ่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  นี่ นี่นี่เนาะค่ะเนาะขึ้นราเนาะค่ะเนาะ โอเค เดี๋ยวห่อดอกนี่ ดอกนี่สวยงามสวยงามสวยงามพี่น้อง นะคะ โอเคเนาะค่ะพี่น้อง ปีนเอาพี่น้องปีนเอา ปีนขึ้นเอาอุ้ยนี่ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง โอ้ยงาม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 พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นน้ำข่อยบ่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ งามพี่น้องเบิ่งเนี่ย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  เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ สวยงามอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะเด้อเบิ่งเบิ่ง พี่น้องเห็นบ่เห็นน้ำข่อยบ่พี่น้องเห็นน้ำข่อยบ่เห็นน้ำข่อยบ่ เห็นบ่พี่น้องเบิ่งแน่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 โอ้ย สะออน <laughs> สะออนพี่น้องสะออนสะออนสะออน เบิ่งแน่พี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ ป้าดพี่น้อง <laughs> ดอกนี้อันยืนเกิ้นเทินอยู่พี่น้องยืนเกิ้นเทินอยู่พี่น้องบางเนี่ยตาสะอ่อนคักเนาะค่ะพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่โอ้ยจะเป็นงามคัก ป้าดพี่น้อง <laughs> สุดยอดอีหลี <laughs> โอ้ยพี่น้องเนาะค่ะโอ้ยมีแห้งมีแห้งใจอีหลีนะคะเห็นดอกแบบนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งแน่โอ้ยสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อนเจ้าจังมาผู้งามกระดักกระดอแท้ โอเคเนาะค่ะเฮามาลุ้นกันเนาะค่ะว่ามาเบิ่งกันว่าหนึ่งชั่วโมงผ่านไปพี่วีได้ส่ำใดค่ะพี่น้อง โอเคเนาะค่ะเนาะกับบ่แบดเลยบ่แบดเลยพี่น้องนะคะนี่อ่านะคะเนาะ นี่คือหนึ่งชั่วโมงแกงใหญ่เติบเลยเด้อค่ะพี่น้อง ครอบครัวครอบครัวใหญ่กินได้สองคาบ <laughs> ก็โอเคเนาะค่ะพี่น้องนะคะนี่คือผลงานเนาะค่ะอ่า ยิ่งใดพี่น้องนะคะหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะเฮาได้พอประมาณเนาะค่ะพี่น้องกะบ่แบดเลยนะคะเนาะนะคะอ่ามามือนี้เฮ็ดหลายคนเอายาเริ่มแมงมี <laughs> มือนี้ใส่เสื้อสีอันสดใสนะคะยันโอบ่แม่นแมงมีเนาะค่ะยันแมงอ่ะยันหีนนะคะหีนมาตอดเฮาแพ้หีนนะคะครั้งที่แล้วนะคะตอดเป็นตุ่มคันไปตั้งหลายมือเนาะค่ะเนาะพึ่งสิไข่แน่เนาะค่ะเนาะนะคะก็หนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะได้ประมาณนี้นะคะพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะคะกะโอเคแล้วนะคะเพราะว่ามื้อวานนี่เพื่อนๆเพิ่นมาหลายคนเพิ่นก็บอกมาเนาะค่ะว่าบ่มีเฮ็ดบ่มีเฮ็ดมาเมื่อยคักบ่ได้ว่าซั่นบ่ได้บ่ได้ว่าซั่นเพิ่นว่าคนหลายพี่น้องนะ เฮ็ดบ่หลายแล้วนะคะคนหลายกว่าเฮ็ดเนาะค่ะโอ้ยเนาะค่ะหินหินอีหลีเนาะค่ะเนาะใส่เสื้อสีสดใสยังได้รู้สึกว่าหินเขาสิมานี่เนาะค่ะพี่น้องนะคะโอ้ย <laughs> อากาศเริ่มเปลี่ยนนะคะพี่น้องโอเคนะคะพี่น้องเดี๋ยวเฮาลุ้นอีกต่อไปเนาะค่ะเนาะนะคะอ่าเฮาสิได้เพิ่มขึ้นอีกหลายบ่อเนาะค่ะเนาะพี่น้องนะคะอย่างน้อยๆเฮาก็เก็บไปไว้นะคะไปลวกไปต้มไว้นะคะอ่าเอาไว้ให้กินนะคะได้ได้หลายขาบนะคะพี่น้องตามมาตามมาลุ้นลุ้นอีกนะคะลุ้นลุ้นกันอีกนะคะพี่น้องเนาะหนึ่งดอกหนึ่งดอกหนึ่งพี่น้อง นะคะเริ่มสิตื่นเต้นนำเห็ดเด้อพี่น้องเพราะว่าคนนั้นหลายกว่าเห็ดเนาะคะพี่น้องนะคะนี่ก็สวยงามเด้อพี่น้องนี่เห็นเขาเป็นแบบนี้ เห็นเขาเป็นแบบนี้นะคะโดนแทะโดนเจ้าบ้านอีกแล้วนะคะพี่น้องนะคะเอาอ่ะ นะคะ เนี่ย เนี่ยนะคะโดนเจ้าบ้านกินไปเนาะค่ะพี่น้องนะคะ อ่าลุ้นลุ้นกันไปพี่น้อง <laughs> ต่อไปสงสัยเห็ดสิเป็นของหายากแล้วมั้งเนี่ย โอเคนะคะเนาะ ปลาหมุนไข่ในแป่นอยู่เนาะค่ะเนาะแป่นจักน้อยๆอยู่แถวนี้เนาะค่ะเนาะ โอเค บ่มีเพื่อนบ่นี่บ่มีเพื่อนบ่เหรอ หรือว่าเพื่อนโดนโดนเก็บไปแล้ว นี่เห็นบ่เจ้าทีนะคะเจ้าทีนี่กินคักค่ะพี่น้องเห็นบ่ความแสบแสบอะไรนะคะเจ้าทีกินจนเกลี้ยงเลยโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องหลายดอกหลายดอกเด้อพี่น้องหลายดอกหลายดอกเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิจับจุ่มไว้พี่น้องจับจุ่มไว้เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ดอกหนึ่งเด้อนี่ดอกหนึ่งเด้อพี่น้องเนี่ยดอกหนึ่ง อ่ะเขาเห็นเลย อันนี้อันนี้โดนเจ้าที่เจ้าที่ไปเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ นี่ดอกหนึ่งพี่น้องอ่ะ ดอกหนึ่งใกล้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  เหลียวเห็นอยู่อีกดอกนึงอยู่ใส่น้องยังเหลียวเห็นอยู่โอ้ยนี่นี่ดอกนึงดอกนึงดอกน้อยๆนะคะพี่น้อง แต่ลีตูนเนาะพี่น้องหน่อยไรก็ได้ <laughs> อันนี้โดนเจ้าที่นะ กินได้กินได้พี่น้องนี่โดนเจ้าที่อ่า เจ้าที่อัน <laughs> ดอกตะเปาะอยู่พี่น้องโอ้ยเนาะกันเนาะ นะคะเมื่อเราบอก โอ้ยผุนผุนพี่น้องเดี๋ยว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  เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่เฮ้ยดอกนี้ดอกนี้งาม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 พี่น้องนี่กำลังดีเลยพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ อืมเห็นบ่อยู่ใต้ต้นเฟิร์นพี่น้อง <laughs> ถ้าตาบ่เหลียวหาอีหลีกับบ่เห็นเด้อค่ะเด้อนะคะ โอเคนะคะเนาะอ้าว ดอกอันถ้าอากาศเขาบ่แฉะเนาะค่ะดอกเขาสีเขาก็สิ จืดๆเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้พี่น้องเห็นบ่โอเคเลยเนาะค่ะพี่น้องนี่เนาะ นะคะ โอเค not bad not bad <laughs> ลุ้นกันต่อไปค่ะพี่น้อง